ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะคุณผู้ชมวันนี้ตรงกับวันปิยมหาราชนะคะซึ่งตลอดระยะเวลาที่พระองค์ท่านทรงครองสิริราชสมบัตินะคะพระองค์ได้ทรงปกครองในส่วนของพระราชอาณาจักรให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขอีกทั้งประสบกนิกรก็มีความเป็นอยู่ที่ดีด้วยนะคะดังนั้นวันนี้ถึงเวลาที่พวกเรานั้นจะได้มีโอกาสมาน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งในเรื่องของราชอาณาจักรและในส่วนของศาสนาจักรสองประเด็นน่าสนใจทีเดียวค่ะวันนี้นะคะขอกราบนมัสการแขกรับเชิญของเรานะคะท่านเจ้าคุณนะคะพระอาจารย์ราชวรเมธีรองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะก่อนอื่นคงจะต้องกราบนมัสการนะคะให้ทางด้านของท่านเจ้าคุณนะคะได้เล่าให้พวกเราเนี่ยนะคะได้รับทราบถึงคุณูปการของพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยในด้านของอาณาจักรค่ะซึ่งก็โอ้โหมีหลากหลายด้านมากๆเลยที่ทำให้ชีวิตของประชาชนคนไทยอยู่ดีกินดีได้จวบจนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
เจริญพรท่านผู้ชมทางบ้านและท่านพิธีกร ก่อนที่จะพูดถึงคุณูปการของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าหรือที่พระสบนิกรชาวไทยรู้จักกันดีก็คือสมเด็จพระปิยมหาราช
ค่ะ
ซึ่งก็คือพระมหาราชผู้เป็นที่รักของปวงชนชาวไทย นี่เป็นสมญานามของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านนั้นถือว่าได้สร้างคุณูปการที่ยิ่งใหญ่ต่อประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน รัชสมัยที่พระองค์ครองราชย์เป็นเวลา สี่สิบสอง ปี
ค่ะ
ถือว่าประเทศไทยนั้นได้รับการปฏิรูปจากหน้ามือไปหลังมือ พระองค์นั้นถือว่าเป็นรัชทายาทที่ได้ทรงรับการปลูกฝังในเรื่องของการศึกษา ทรงศึกษาทั้งภาษาบาลีภาษาต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ศาสตร์ศิลปะด้านอื่นๆเพื่อเตรียมการ ที่จะขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ เป็นความประสงค์ของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่พระราชบิดา
ค่ะ
แต่ว่า เนื่องจากว่าล้นเกล้ารัชกาลที่สี่นั้นได้ สิ้นพระชนหรือที่วงคต เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม สองพันสี่ร้อย
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ค่ะ
แล้วก็เป็นวันที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้รับสถาปนาขึ้นเป็น ขึ้นเป็นกษัตริย์ วงจักรีราชวงศ์จักรีเป็นองค์ที่ห้า
ค่ะ ค่ะ
ด้วยอายุเพียงสิบห้า สิบห้าชันษา
อืม
ซึ่งถือว่าน้อยมาก
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าทรงเป็นยุว ยุวกษัตริย์นะยังไม่บรรลุนิติภาวะจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน
ค่ะ
ผู้สำเร็จราชการแทนในขณะนั้นก็คือเจ้าพระยา ศรีสุริยวงศ์ช่วงบุญนาค
ค่ะ
ซึ่งเป็นทายาทของตระกูลบุญนาค
ค่ะ
ที่เป็นผู้สร้างวัดพิระวงศาวาส ท่านช่วงบุญนาคหรือท่านเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยเป็นเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญต่อการ
ค่ะ
ดูแลบ้านเมืองในในขณะนั้น นอกจากจะท่าน จะดูแลบ้านเมืองแล้วท่านยังเป็นสมุกลาโหม
อืม
ซึ่งถือว่ามีบทบาทสำคัญ
ค่ะ
ได้สำเร็จราชการอยู่ห้าปี ต่อจากนั้นก็พระองค์ก็ขึ้นครองราชย์เมื่ออายุครบยี่สิบปีแล้ว ก็ได้สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อสังคมโดยเฉพาะประเทศไทยในอย่างมาก
ค่ะ
ด้วยการปรับเปลี่ยนพัฒนาปฏิรูปในหลายเรื่อง
ค่ะ
เอ่อ เรื่องที่สำคัญที่ จะต้องพูดถึงก็คือเรื่องการบริหารราชการ
อืม
บริหารราชการเพราะว่าในช่วงที่พระองค์ทรงขึ้นครองราชย์นั้นเป็นช่วงที่ ชาวต่างชาตินะมาลุกล้ำอธิปไตย
ค่ะ
เรียกว่ามาประชิดอยู่ที่เขตชายแดนของของไทยเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยตกเป็นเมืองขึ้นของของประเทศอื่นๆไปหมดแล้ว
ค่ะ
ก็เหลือเฉพาะประเทศไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพระปรีชาสามารถ และความสุขุมคัมภีรภาพของล้นการล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ทรงรักษาแผ่นดินให้เป็นเอกราชมาจนถึงปัจจุบัน
อืม
นี่ถือว่าเป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราคน
ค่ะ
ปวงชนชาวไทย
ค่ะนะคะ ถ้าเราจะแยกแยะนะคะในส่วนของคุณูปการแต่ละด้านนะคะที่ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนดีขึ้นจวบจนกระทั่งมาถึงในปัจจุบันนี้นะคะ อย่างแรกก็คือในส่วนของการปรับปรุงระบบราชการ อยากจะกราบนมัสการให้ทางด้านของท่านเจ้าคุณได้อธิบายขยายความในส่วนนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ในส่วนของการปรับปรุงระบบราชการถือว่าเป็นส่วนบริหารราชการแผ่นดินนั้น
ค่ะ
ถือว่าล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าเป็นผู้ก็เรียกว่าเป็นผู้บริหารราชการ ระ ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชเต็มรูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์จึงได้ปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยจากเดิมที่มีกรมกรมเวียงกรมเมืองกรมคลังกรมนาเนี่ย
ค่ะ
มาปรับเปลี่ยนเป็นระบบกระทรวง
อืม
ได้จัดตั้งกระทรวงขึ้นสิบสองกระทรวงอย่างเช่นมีกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมกระทรวงธรรมการเป็นต้น
ค่ะ
เพื่อให้ได้การขับเคลื่อนบริหารราชการให้เป็นไปได้เขาเรียกว่า สู่ความเป็นอนารยะขึ้น
ค่ะ
อารยะขึ้น
ค่ะ
ก็คือมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นอันนี้เป็นส่วนที่ปรับเปลี่ยนระบบราชการ
ค่ะ
นอกจากนั้นพระองค์ยังได้มีการปฏิรูประบบสาธารณูสาธารณูปโภคด้านอื่นๆอย่างเช่นเรื่องน้ำไปน้ำประปาไฟฟ้า
ค่ะ
รวมทั้งระบบการสื่อสาร การจราจรอย่างเช่นเรื่องการสร้างรถไฟขึ้นเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ในประเทศไทย
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นคุณูปการที่พระองค์ได้ได้ทรงริเริ่ม
ค่ะ
เพื่อการพัฒนาปฏิรูปประเทศไทยให้มีความเจริญทัดเทียมกับประเทศอื่นๆเจริญพร
ค่ะ นะคะอย่างที่เราทราบกันดีในเรื่องของการคมนาคมถนนหนทางต่างๆเนี่ยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของรถไฟ
เจริญพร เจริญพร
ที่เริ่มต้นขึ้นในสมัยนั้นเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่าสร้างความปลาบปลื้มให้กับพสกนิกรแล้วก็ประชาชนคนไทยในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะคะ
เจริญพร เจริญพร
ค่ะทีนี้เนี่ยในส่วนของทางด้านการคมนาคมเองนอกจากว่าท่านนั้นจะได้มีพระองค์ท่านเองเนี่ยนะคะจะทรงมีพระปณิธานในการที่จะขยายถนนหนทางให้มีความเจริญก้าวหน้าทัดเทียมกับนานาอารยประเทศแล้วเนี่ยนะคะยังมีทางด้านของสาธารณูปโภคอย่างเช่นไปรษณีย์แล้วก็ประปาอีกค่ะ
เจริญพร เจริญพรถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่พระองค์ได้
ค่ะ
ได้ได้ทรงเขาเรียกว่าปฏิรูปพัฒนา โดย โดยศึกษาจาก จากการที่พระองค์ได้ได้เสด็จเยือนต่างประเทศ
อืม
ก็คือไปเสด็จเยือนประเทศที่ในแถบประชาคมยุโรป
ค่ะ
จุดมุ่งหมายสำคัญที่เสด็จเยือนต่างประเทศก็เพราะว่า ท่านประสงค์จะเสด็จพระองค์เสด็จประสงค์จะเยือนประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
จึงถือว่าเป็นประเทศที่มาประชิดอยู่ในพื้นที่ไทยแล้วก็
ค่ะ
เขาเรียกว่าจะ ให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพระองค์จึงได้เสด็จไปประพาสยุโรป
อืม
การเสด็จประพาสยุโรปเนี่ยพระองค์ได้ตั้งปณิธานไว้ เรียกว่าปฏิญาณต่อหน้าพระสงฆ์สามข้อ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งก็คือจะนับถือพุทธศาสนาจะไม่สนใจนับถือศาสนาอื่นถึงแม้ว่าจะมีการชักชวนหรือไม่ก็ตามนี่เป็นปณิธานข้อที่หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปณิธานข้อที่สองก็คือจะรักษารักษาศีลข้อที่สาม ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับ สตรีจากประเทศอื่น
ค่ะ
แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สามก็คือจะไม่ทรงดื่มสุราเมลัยเพื่อให้ขาดสติ
อืม
อันนี้คือปณิธานที่พระองค์ทรงปฏิญาณต่อหน้าพระสงฆ์
ค่ะ
ในการเสด็จเยือนต่างประเทศเจริญพร
อืมค่ะนะคะทีนี้ในส่วนของคุณูปการทางด้านของสาธารณสุขล่ะคะอยากจะให้ท่านเจ้าคุณได้ขยายความสักนิดหนึ่งค่ะ
ด้านสาธารณสุขในพระองค์ก็ได้วางระบบ ระบบเรื่องน้ำไฟฟ้าน้ำประปา เรื่องคมนาคมอะไรต่างๆซึ่งถือว่า ในช่วงก่อนนั้นยังไม่มีความเจริญ
อืม
เมื่อพระองค์ได้เสด็จเยือนต่างประเทศแล้วก็นำเอาระบบต่างๆเนี่ยมาเขาเรียกว่ามาพัฒนา
มาปรับใช้นะคะอ๋อ
มาปรับใช้ พูดง่ายๆก็คือปฏิรูป
ค่ะ
นะปฏิรูปให้มีความเจริญมั่นคงเจริญก้าวหน้าขึ้นเพื่อให้ทัดเทียมอารยประเทศเนี่ยถือว่าเป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ อืมนะคะแล้วครั้งนั้นก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปในหลากหลายด้านนะคะ
เจริญพร
ก็สร้างความเจริญแล้วก็สร้างความมั่งคั่งให้กับราชอาณาจักรจวบจนกระทั่งมาถึงณปัจจุบันนี้นะคะ
เจริญพร เจริญพร
ทีนี้ค่ะอีกหนึ่งอย่างที่เราจะทราบกันดีก็คือพระองค์นั้นทรง มี นะคะแนวพระปณิธานแล้วก็ ทำให้เราได้เห็นก็คือเรื่องของการเลิกทาสด้วยนะคะ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก
ค่ะ
แล้วก็ เป็นที่ทราบกันไปทั่วโลกว่าพระ
ค่ะ
พระองค์ท่านนั้นได้ทรงประกาศเลิกทาสแล้วก็ไม่มีการเสียเลือดเนื้อ
ค่ะ
ในขณะที่อื่นๆถ้าประกาศเลิกทาสจะมีการลบราฆ่าฟันมีการเสียเลือดเนื้อแต่ว่าพระองค์นั้นใช้
ก็อาจจะมี
กุศโลบายที่ชาญฉลาด
ค่ะ
ด้วยการประกาศ เป็นกฎหมายยกเลิกเลิกทาสต้องใช้เวลาถึงสามสิบเอ็ดปี
อื
ในการเลิกทาส
ม ค่ะ
แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดความเสียเลือดเนื้อเพราะฉะนั้นการเลิกทาสเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางที่พระองค์ได้ใช้ แล้วก็ถือว่าเป็นคุณูปการยิ่งใหญ่ต่อสังคมไทย
ค่ะ
เพราะว่าทาสนั้นทำให้คนไทยนั้นมีความขี้เกียจนะ
ค่ะ
ขี้เกียจก็คือพอเราทำกิจการงานใดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รับผลตอบแทนเป็นเป็นของส่วนตัวก็
ค่ะ
คือเจ้านายเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์ไปเพราะฉะนั้น
ได้รับไปอา
มีหนทางไหนที่จะหลีกเลี่ยงไม่ทำงานเนี่ยทาสก็จะทำ
ค่ะ
มันจึงสร้างเรียกว่าเป็นนิสัยของคนไทย
อืม
มันตั้งแต่นั้นแต่ว่าปัจจุบันนี้อาจจะดีขึ้น
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็เป็นการสร้างความทัดเทียมกันด้วยนะคะในสังคมไทย
เจริญพรก็คือก็เรียกว่าให้เสรีภาพต่อทุกคนทัดเทียมกันนี่เรียกว่าเป็นการประกาศเลิกทาสในสมัยของพระองค์
ค่ะ ค่ะทีนี้อีกหนึ่งด้านค่ะที่พระองค์ท่านทรงมีความโดดเด่นอย่างมากก็คือเรื่องของการศึกษาค่ะท่านเจ้าคุณคะ
เรื่องการศึกษานั้นพระองค์ได้วางรากฐานการศึกษาโดยได้ตั้งโรงเรียนนะ
ค่ะ
โรงเรียนช่วงแรกก็เป็นโรงเรียนที่จะให้ ลูกหลานของเจ้าหมุนคุณนายเจ้าขุนมูลนายได้ศึกษา โรงเรียนที่ตั้งขึ้นในสมัยของพระองค์เป็นแห่งแรกก็คือโรงเรียนวัดมหันนภาราม
อืมค่ะ
วัดมหันนภาราม
ค่ะ
เป็นโรงเรียนที่ตั้งขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ยังพระองค์ยังได้วางรากฐานของการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นของคณะสงฆ์และฝ่ายบ้านเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางคณะสงฆ์นั้น พระองค์ได้ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของคณะสงฆ์
ค่ะ
สืบทอดสืบต่อจาก พระราชบิดาล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ของพระองค์นะ
ค่ะ
ด้วยการตั้งสถาบันสงฆ์ หรือมหาวิทยาลัยสงฆ์เนี่ยขึ้นมาสองแห่ง
ค่ะ
ก็คือตั้งสถาปนามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย
อืม
ใน พระนามราชบิดาของพระองค์เขาเรียกว่า
อันนี้คือแห่งแรกใช่ไหมคะ
แห่งแรก แล้วก็แห่งที่สองก็คือ
ค่ะ
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ค่ะ
ซึ่งตั้งเพื่อเป็นเกียรติใน ในพระนามของพระองค์คือล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า
อืมค่ะ
นี่คือคุณูปการด้านการศึกษา
ค่ะ
ที่พระองค์ได้ได้ ได้ เขาเรียกว่าสถาปนา
ค่ะ
สถาบันศึกษาเพื่อพัฒนาคนในชาติให้มีการศึกษาขึ้น
ค่ะนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนทนาร่วมพูดคุยกับท่านเจ้าคุณกันต่อสักครู่ค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต สิบสี่ถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด ยี่สิบหก ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ สี่ มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา